ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในส่วนของแอป True Money Wallet นะครับตอนนี้นะครับทางแอป True Money Wallet เนี่ยมีกิจกรรมใหม่นะครับใครที่ยังไม่ทราบเนี่ยรีบเข้าไปดูในส่วนของแอป True Money Wallet เลยนะครับตรงนี้นะครับผมได้อยู่ที่หน้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ทราบจากช่องพี่โดมนะครับพี่โดมได้ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็นั่งดูว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างมีกิจกรรมใหม่อะไรมานะครับผมก็เลยมาบอกต่อกับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับก็เข้ามานะครับให้เรากดไปตรงคำว่าโปรโมชั่นนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับผมเลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับก็จะเจอในส่วนของกิจกรรมนะครับ True Money Wallet นะครับแจกแรงแซงลมหนาวนะครับผม 50,000 บาทนะครับผม100 บาทถึง 50,000 บาทเลยนะครับเราสามารถร่วมเล่นกิจกรรมนี้ฟรีๆได้นะครับเพียงแค่เราเข้ามาในส่วนของแอป True Money Wallet ใครยังไม่มี True Money Wallet เนี่ยก็รีบไปสมัครนะครับส่วนใครมีอยู่แล้วก็รีบเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 นะครับผมวันที่ 15 ธันวาคมจนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับผมก็ให้รีบเข้ามาเล่นนะครับก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับผมเราสามารถมาลุ้นรับในส่วนของเงินรางวัลฟรีๆได้ที่ทาง True Money แจกนะครับ เงินรางวัลนะครับนี่ดูตรงนี้เลย 50,000 บาท 1 รางวัลนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีมาดูกันนะครับ1,000 บาทนะครับผม10 รางวัลนะครับ100 บาท 500 รางวัลนะครับผมเยอะมากๆก็ขอให้ทุกคนเป็นผู้โชคดีทุกคนนะครับในปีใหม่นี้นะครับหวังว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับอีกหลายๆคนนะครับใครที่มาร่วมเล่นก็ขอให้ได้นะครับผมโอเควิธีการเล่นเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่เรากดโอนเงิน1 บาทตรงนี้เราไม่เสียเงินนะเพราะว่าเขาจะโอนกลับมาให้เราคืนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับวิธีการง่ายๆนะครับกดเข้าไปตรงกิจกรรมนะครับเอาไปที่ 50,000 ก่อนเลยแล้วกันนะเผื่อจะเป็นดวงของเรานะครับกดไป จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราทำการโอนเงินเข้าหลายบัญชีเข้าหมายเลขบัญชี True Money ที่ระบบกำหนดไว้นะครับในหน้าต่อไปนี้ทันทีนะครับกดโอนเงินนะครับเพื่อลุ้นรับรางวัลนะกดเข้าไป ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ที่ระบบกำหนดไว้นะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมลุ้นเงิน 50,000 บาทรับเงินคืนหลังโอนทันทีนะครับดูยอดเงินของผมนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ที่699นะครับผมกดโอนทันที กดยืนยันนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปิดนะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เราย้อนกลับไปดูที่ประวัติรายการนะครับ กดไปที่รายการนะครับผมเห็นไหมครับยอดเงินเนี่ยก็ลบไป1 บาทนะครับแล้วก็เงินเข้ามาอีก1 บาทนะครับผมก็คือเราจะไม่เสียเงินในบัญชีของเราก็คือถ้าเรามี1 บาทอยู่แล้วเราโอนออกไปเขาก็จะโอนกลับมาให้เราคืนแค่นั้นเองต่อไปนะครับยังเหลืออีก2 ครั้งนะครับก็เข้าไปเล่นได้นะครับ กดตรงโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับรีบมาเล่นนะครับผมก่อนที่มันจะหมดเขตในสิ้นเดือนนี้นะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมกดโอนเงินนะครับ ลุ้นรับ 1,000 บาทนะครับผมจำนวน10รางวัลเยอะนะครับก็ประมาณ 10,000 บาทนะครับผม10รางวัลเท่านั้นนะครับกดปิดไป ก็เข้าไปที่เดิมนะครับ โอเค เลื่อนเลยไปหน่อยนะครับผม100 บาทนะครับผมเข้า True Money Wallet จำนวน500รางวัลนะครับก็เล่นได้1ครั้งนะครับ กดไปนะครับผม โอนเงินนะครับยอดเงินเท่าเดิมนะครับไม่มีการหักหรือว่าเรียกเก็บเงินอะไรของเรานะครับเขาจะโอนเงินให้เราคืนนะครับผมนี่เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปดูที่รายการนะครับ เอาเงิน1บาทไปแลกนะครับผมนี่เลย นี่ครับ1บาท1บาทนะ เราโอนออกไปเขาก็โอนกลับมาให้เราคืนไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูที่กิจกรรมนะครับผมเลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับ นี่ตรงนี้ นะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราก็มาสามารถมาอ่านดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่เลย นะครับเงินหมดกดเติมที่นี่นะครับเราสามารถเติมเข้าไปได้นะครับผมสำหรับ True Money Wallet นะครับวิธีการเล่นนะครับ True Money แจกหนักนะครับ1นะครับผมเข้าแอป True Money Wallet นะครับคลิกรูป True Money แจกหนักบาทเดียวมีเฮนะครับ2นะครับเลือกของรางวัลที่เราต้องการเลือกได้มากกว่า1รางวัลนะครับก็คือมันมี3รางวัลนั่นเองนะครับก็มี100มี 1,000 แล้วก็มี 50,000นะครับเราสามารถเลือกร่วมเล่นกิจกรรมได้เลยนะครับ3นะครับผมใส่จำนวนเงิน1บาทนะครับแล้วกดปุ่มโอนเงินนะครับผมเราใส่แค่1บาทนะเราอย่าไปใส่เกิน1บาทนะครับ ต่อไปนะครับ4นะครับรอประกาศผลรางวัลนะครับวันที่6มกราคม64นะครับเวลา 18:00 น.นะครับผมเราก็รอเขาประกาศกิจกรรมนะครับที่หน้าแฟนเพจนะครับหรือว่าทางแอป True Money นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมเราสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมว่าเราได้รับรางวัลหรือเปล่าเพียงแค่เรากรอกเบอร์มือถือนะครับแล้วเราก็กดตรวจสอบหลังจากที่เขาประกาศเสร็จนะครับก็ตอนที่ วันที่6นะครับตอน6โมงเย็นเนี่ยเขาประกาศเสร็จแล้วก็มาตรวจสอบเบอร์ของเราเลยว่าเราเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลหรือเปล่าถ้าใครได้เนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมรีบมาเล่นนะก่อนที่จะหมดกิจกรรมนะครับตรวจสอบรางวัลทั้งหมดนะครับรอบวันที่22ถึง31ตุลาคมนะครับสามารถตรวจสอบได้อันนี้เขาประกาศไปแล้วนะครับโอเคประมาณนี้กิจกรรมนี้ไม่ยากนะครับเล่นง่ายๆนะก็รีบเข้ามาเล่นนะครับก่อนที่มันจะ หมดโอกาสที่จะเล่นนะครับเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับโอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับสำหรับการแจ้งเตือนหรือว่าอัปเดตข่าวต่างๆนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ